สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวสัตว์ทั้งหลายแหล่กันนะครับ นี่อันนี้คือตัวแรกคือเจ้าวัว ไป ไปแล้วครับเจ้าวัว อืมโอเค มาตัวถัดไป เจ้า dinosaur อืม dinosaur อ่ะไป อ่า dinosaur มาแล้ว ตัวต่อไปคือเจ้าอะไรนะ
ลับเบิล
รับเบิล ตัวต่อไป ชื่อว่าอะไรนะ
มาเชล
มาเชลไป วิ่งแข่งกับลับลับเบิลด้วยไม่ นี่อ่าตัวต่อไปคือเจ้าม้า ม้าเออมา มาเลยวิ่งเลย let's go อืม ตัวต่อไปก็คือเจ้าช้าง ไป มาทีนี้เราวิ่งกันครบแก๊งเลยนะครับ วิ่งนัวเนียนครบแก๊งเลย นัวเนียนครบแก๊งเลย โอ้ยนั้นมาม้าวิ่งถอยหลัง นะ โอเคไปแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ